มึงมาให้ได้มันก็หลักมาไปเลยข้าวเดียวไต่สดข้าวเดียวหรอก สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ ไปไหนครับ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ ศาลากลาง จังหวัดอุบลโอ้จังหวัดอำนาจเจริญครับ สวัสดีครับหนึ่งเนื้อไทยครับอินทินามครับ ตอนนี้ ประถมบันเทิงศิลป์ครับกำลังกลาง เวที แสงสีเสียงครับ สวัสดีครับศิลานัทครับผมสวัสดีครับ ท่านที่เข้ามารับชมครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตอนนี้เขาเบิ่งครับ แรกไม่ได้สดส้มหรือเปล่าครับผมกำลังจะถามหัวหน้าวงกันครับว่าเป็นเหตุไรสดบอ สวัสดีครับมาโนดครับ อ้าวเฮียหมูก็มาครับสวัสดีครับตาเตื้อเถอะครับผมสวัสดีครับ ที่นัดครับผม นะครับเฮียบุรุษพระเจ้าสลับครับกันดี เอ้ครับ
สวัสดีครับสมุนพี่น้องปองฝ่ายสุขุสุพนนะ
โอ้เฮียหมูพรปฐมตัวนี้ <laughs>
จังเมื่อหนาจังดีหนึ่งหนึ่งดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับ
โอ้ โอ้ระบบแสงสีเฮ็ดมาตรฐานครับโดยอาจารย์ขนอครับไอ้อาจารย์ขนอมาอยู่ไอ้ ไอ้เสอาจารย์ขนอ ไฟตัวนี้ก็ เอส พี อี ครับ เดี๋ยวพาเบิ้งข้างหลังครับ ตู้เบสของเราวันนี้ใช้ตู้เบสอเมเจอร์ครับอเมเจอร์ วันนี้คนเลี้ยงหมูครับไล่สดในเบื้องนี้นะครับตอนแรกครับได้ครับผม เสียงกลางขางละแปดเสียงเบสขางละยี่สิบสี่ เอาเบิ้งทีมงาน ไสยศาสตร์กำลังกลางเวที พี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีของออนทัวร์หนึ่งครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับเสียอาร์มศรีมนทาครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับนี่ประถมบันเทิงศิลป์ อาจารย์ขนอมาบ่ น้ำหาเราอยู่ดิคนน้ำหาเราจนไรน้ำมาอยู่บ่ โอ้ยคนนี้น้ำมันหนีมันน้ำหนีเรานะ แล้วเมื่อเราบ่โอ้ยมาสิน้ำมาสิเอาเงินให้เราจะพันนี่ดอก <laughs> โอ้ อาจารย์ติ๊กครับลูกสาวล่ะแม่บัวผัน <laughs> แม่บัวผันไม่งานบ่ดิไอ้บ่นี่ อาจารย์ติ๊ก <laughs> นี่ครับทีมงานติดไฟเรียบร้อยครับ ไฟจังสี ครับ มีมูเฟ่ ซื้อทานมาให้อยู่ นี่ครับทางลง มอนิเตอร์ครบเรียบร้อยครับไฟ ตอนนี้ติด ตัวนี้ต้องงมมาอีกเลยตัวนี้น้อยหนึ่ง เพราะว่าเพื่อนไปหาตัวนั้นนำ เนาะ เฉพาะตัวนี้วะ อ่านี่ดอก งมลงอีกเลย เนาะ สวัสดีครับสมัยครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เรากำลังเซตระบบแสงสีเพื่อจะขึ้น ข้านไฟครับ โครงถัดอลูมิเนียมครับ ใส่ถัดอลูมิเนียมอลูมิเนียมครับจากเมืองจีน <laughs> ใส่ไปใส่มาเป็นเหล็กเสย สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับผู้ครูทุกคนครับผม โอ้ทีมงานสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ ทีมงานเขากำลังติดจอครับติดจอ แอล อี ดี ครับ ข้างหลังเป็นวิธีจะโสธรปฐมยกเลิกคอยสิเป็นอำนาจก็ได้ครับมาครับอำนาจเจริญครับ นี่ครับติดจอประดับฉากครับ เมื่อแรกอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานประถมเทิงศิลป์ครับ นี่ครับรถบัสก็มาแล้วรถหางเครื่อง แดนเซอร์นักร้องตลกครับประมาณสิบห้าไปเบิ้งข้างหลังครับ ตลกเป็นไงแด่มาแล้วบ่โอ้โห อบตไฟก็มาแล้วครับ นี่ครับ
เปิดตัวนี้ก็ได้
<laughs> นะครับคุณพ่อดาบซอนะครับนี่เจ้าของวงประถมศักดิ์ศิลป์ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แรกเต็มเต็มวงนะครับเนาะ
แกสายันเศร้าเลยเต็มมาได้มากแค่นี้
ครับ โอเคป่ะครับประทับประทับใจป่ะครับเวทีมาตรฐานป่ะครับ
มาทาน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 
โอ้อยากไปกับประถมบันเทิงศิลป์แห้งๆเลยครับผม <laughs> เมื่อสะดุดนะครับผมไม่ยังครับ
บ่บ่มาบ่มาทานนั่นเดียวล่ะ
อะไรครับ
ไปว่ามันเจ้านี่ อันโอ้คือสิแม่นคนแบบ ขี่รถเป็นยังมี
ไม่มาครับ
มี มีหน่วยหลายหน่วยไปนี่บ่ธรรมดาเราขึ้นว่าบัดว่าพ่อเจ้าในห้วยเจ้าหาเอ้ยซั่นดอก
ไม่มา มือนี้ผมเอารถมาแห่งตากด้วยครับคุณพ่อ
เจ้าติดดินนะแต่ว่าเจ้าเจ้าคือยัง
ครับ
ว่ามันเจ้าสิอยู่ที่เทิงกว่า
ครับ ผมมักแนวนี้ครับ <laughs> มักมวนครับผม
มีแคทว่าความติมันเห็นบ่
นี่แค่พวกพุทธยางครับคุณพ่อครับ
เอาเฮ็ดให้รถ
มาฐานมาครับผมเวทีครับ
มาทานมาทาน
ทางขึ้นทางลงครับเอ็ดเพื่อวงปฐมโดยเฉพาะเลยครับนี่ครับ
นี่
ครับผม
แม่นบ่เนาะมัน
เอาอีครับผม
คณะอื่นบ่เนาะ
ว้าคณะอื่นยังไง
อยากได้อันบันไดอีกจัก อันเนี่ย มันเป็น
บ่มีหยังดอกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันมันมันมีตัวนี้ที่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เบิดเดี๋ยวครับอะไรอยู่ข้างนอก
โอเคแล้ว
ครับ
แต่ว่าแต่บ่โยกบ่แยกบ่โยกหรอกวะ
โมโยครับโมโยครับ
เศร้า
มาตรฐานครับยึดโครงสร้างย่างมาตรฐานเลยครับพี่บอกคุณพ่อครับ
เบิ่งแง่งกันเด้อเฮา
ครับ มีงานเมื่อไรครับอีกคุณพ่อครับ
งานที่สิบ
มันสิบ
ที่สิบอยู่อำเภอสาไข่ทั้งหมด
โอ้อยากไปนำดิ
จังว่า
<laughs>
ก็คุยคุยอยู่ตอนนี้คือกัน เพราะว่า เครื่องเสียงเขาว่าสิหาให้ไปที่บาดนี้มันต้องมีปัญหาโทรมาหัน
ครับ
ที่เสี่ยวสายันเศร้าไปหมดเลย
โอ้ยกันได้ไปดีครับ สิบสองนี่อยู่อันนอนบัวแดงนะครับเนาะ
ดอนมดแดงนี่คือให้เพิ่นติดต่อเอง
โอ้
บาดนี้
ก็เครื่องผมคือเก่าครับผม
เออกับเครื่องเจ้าคือเก่า
แม่นครับ
ประมาณแต่คนนี่แหม
โอ้ยวาสนาดวงชะตาจะได้พอกันครับผม <laughs> ดอกคุณปอเนาะ
คนติดตามหลายแล้ว
คนติดตามผมบอกครับ
คนคนคนเบิ่งเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้สี่ร้อยสิบเก้าครับผม
อ่าบ่ธรรมดาตัวนี้
โอ้ยกันนะครับ ในมือแรกครับมาให้กำลังใจนะครับประถมบันเทิงศิลป์เต็มวงนะคุณพ่อเนาะ
ก็ เต็มอยู่ในพิธีกับสายันเศร้าเนาะ
ครับผมต้องอลังการนะครับเนาะ
เพราะว่าหมอลำหลายแดนเซอร์ก็หลายจัดพิเศษเลยมื้อนี้
ครับ
เออเพราะมันจัดมาหน่อยๆจัดเต็มเต็มตลกตลกครบ เพียงแต่ว่าใส่ไปที่สายันเศร้าเท่านั้น
ครับ
เพียงยังใส่อยู่ที่
ครับ
ฉากว่าท่านแล้ว
ครับ
เราได้ออกฉากมินิมา
ครับ
ที่จริงแล้วนี่ก็เครื่องเสียงพร้อม ก็เหลือแต่ฉากพร้อมๆนั่นก็เลยใส่ไปที่
อืม ครับ
แต่ว่าก็ใส่เพื่อนที่เขาเนี่ยว่า
ครับใส่ผมผมด้วยครับด้วยใส่ผมไปน้ำเนยนะครับเด้อขอบขอบคุณหลายๆครับ นี่เดี๋ยวไปทักทายทีมงานตลกครับโอ้ยทีมงานตลกบันเทิงศิลป์ครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนมาเลยครับอบตครับ
พูดพูดพูด
อบตสมัยไหนครับนี่ครับคุณพ่อ
อ่าแปดสมัย
ไปสมัยแล้วโอ้ย
เอาฝากเลยนะครับฝากช่องน้ำเนเด้อ
ครับช่องช่องคุณพ่อช่องยังครับ
ช่องอบตไฟนิสัยนี่ครับ
โอ้นี่ใส่
น้ำแน่ฝากน้ำแน่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้ำแน่กันเห็น
ครับผม ครับ
หูปันตา
งวดก่อนคือเห็นคุณพ่อล่ะ
โอ้ผมบ่บ่ว่างบ่ว่าง
โอ้งวดก่อนลงอบตอยู่
ครับข้าข้า
เขาหามาหาเสียง
มา เอาหามามากจะว่ามาเสียงอีกอะ
ครับผม
เอาผมก็ได้หลาย
ครับผมมื้อนี้มาครบแล้วครับตลกเข้าเนาะครับเนาะทีมงานตลกเข้า ครับผม นี่ครับ นี่ครับโอ้สวัสดีครับผม
ผมบ่ได้อาบน้ำเด้อผมบ่ได้อาบน้ำเด้อ
บ่ได้อาบน้ำครับ
ผมบ่อาบสองอาทิตย์เลยครับสองอาทิตย์
ตอนที่เราบอกบ้านผมนี่ผมนี่นี่บอกบอกผมบอก
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ของสายันเศร้าครับ
ครับ
เพิงเพิง
อื
ขออนุญาตฝากช่องนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ฝากช่อง
เอาไปไป ไปไปกด ไลค์กด subscribe กดติดตาม
ครับ
โลกของเพิง
ของพึ่ง
เพิง
ครับ
ครับ
มียังไงครับมีนั่นครับ
ครับมีวัตถุยางครับยกเว้นยกเว้นหนีบ่ทันเบิด อันนี้นี่นี่นี่ร้ายแท้นี่ร้ายแท้
โอ้นี่คือกันเนาะครับเนาะ
อันวันนี้มีงานมาพอกันครับอาจารย์สายันซ่า
ครับ
ซึ่งเป็นเครื่องเสียงที่จวดมากๆเลยครับเปิดขึ้นนี่จวด
จวดดิสอดบ่ครับ <laughs> จวดดิดังที่บ่บ่นะครับสอด
ต้อนครับจวด
<laughs> ครับ
ขอบคุณหลายๆฝาก
ครับผม
ฝากติดตามน้ำแน่ครับฝากติดตามลูกช่องสายันอันนี้ยังก่อช่อง
ครับ ไซเอนซาว Channel ครับผม
สายันซาว Channel Channel
ครับผม
มึงเลยสายันซาว Channel
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆโชคครับเพื่อนครับ
ขอบคุณครับผมนี่ ครับผมคนนี้ยะแด่ครับผมสวัสดีครับผม
อาสวัสดีจ้า ดักแด้ร้อยชุดประถมบันเทิงศิลป์พอดีเห็นอาจารย์สายันเศร้ากับฝากซ่องน้ำในเด้อ
ครับ
นี่ channel คือกันแต่ว่า
มีเสน่ห์กันบ่ครับ
ดักแด้ channel
โอ้ดักแน่
บอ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 สายันเศร้า channel เง่าก็เป็นดอก ฝากติดตามน้ำแน่พ่อได้ติดต่อยหอยตามความดังเพิ่นแน่
<laughs> ครับ
อยู่จังสี่ละงองงแงงจังสี่ละ
กินข้าวแรงหรอครับ
ยังบ่ท่านกินกับบ่ท่าน
โอ้บ้านหอดยำแรงนะครับเนาะ
จ้ามันเป็นเว้นอยู่เลยบ่ว่าเอิญว่าเขาแรง
โอ้ครับผมให้ผมมาเล่นตลกน้ำเด้อมาแรงเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เพลงไหนเวทีเรียบเรียบร้อย
ที่อลังการมาครับเดี๋ยวเมื่อไรครับเดี๋ยวติดไฟครับฉากครับนี่ครับ
โอ้เรียบร้อยเนาะการันตีความมวลความซื่นมื้อนี้เครื่องเสียง
นี่ครับ มวนซืนหัวเซลแน่นอนครับ
บ่มีจวดจาดตัว
ครับโบ๊ะบจวดครับบจวด โอ้เครื่องเสียงก็จวดนี่แต่ว่า
แต่ว่า จวดเด้แต่ว่าหางว่าจวด
ครับผมจวดแต่บ่จวดครับผม
จวดแต่ว่าจวดครับเครื่องเสียงเขานี่
ไปก็ไม่ได้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ
อาบน้ำ
สวัสดีครับผมโอ้ยนี่โคโซครับ
ไป ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
ว่ามันปิดหน้าดีด้วยไอ้จำได้ไหมยัง
โอ้ยผมมากหลายแล้วโฆษณาแซนซ่ามือผมเตรียมรางวัลใหม่ผมด้วยครับ
เมียหน่อยเมียหน่อย
สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับผม
คิดฮอดพี่น้องตลอดเวลา
ครับ
เอา มึงจะฝากช่องแล้วขอยยังไม่ทันฝากด้วยนี่
ฝากช่องด้วยครับ
ผมฝากช่องไว้น้ำทั้งอุบลสายันทั้งไอ้ใหญ่ไอ้ทรายเด้อดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์
ครับผม
หรือจานหาโทรศัพท์พระท่านเห็น
<laughs> บอกแบบเปิดตัวไซน์ซ่าเออบอกแบบเปิดตัวไซน์ซ่าให้ฟังหน่อยครับจักบาทเนี่ยครับ
แบบไหน
บอกแบบในแนวแบบปฐมนี่แหละแต่ว่าใส่ไซน์ซ่าครับ
บอกสวัสดีครับ เอาคือมาทั้งไก่ทั้งสุวรรณภูมิคือมาหอดพี่อำนาจเจริญ
โลกมันกลมโลกโลกมันกลมโลกมันกลม โลกมันกลมด้วย
โอ้ครับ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 เดี๋ยวมาแรงคอยฟังจ้าจ้า
ครับผม
ประถมบันเทิงศิลป์ร่วมกับอุบลสายันสาว
โอ้ย
แสงสีเสียงดนตรีมาตรฐาน
แก้วเลยครับผม
แจ๋วเลยไอ้
ครับผม
เดี๋ยวมาทายอยู่นี่จะมาทายอยู่นี่
ครับผม
อันจอดรถนี่ปิดให้เด้อเนี่ยปิดให้เด้อ
พิษพิษนี่ผม
ปิดพูดมาหุ่นให้พาคน
โอ้ครับครับได้ครับ
เอาจัดไม่นะห้องรถได้ไรอยู่กันอยู่เด้อ
ครับครับ ได้ได้ครับผม มือเอารถมาสี่คันหมดเลยครับ
ให้ใส่สู้ทุบนี่ละ ปล่อยบ่ถือกล้องไร
ครับผมได้ได้ได้ครับผม
ปานว่าเธอทำมาหากินเลยเจ้า
ครับผม
เนี่ย ไปใช้มาดิ
ได้ได้ครับ
อบตไปเนี่ย
นี่ครับเอาต่อไฟครับได้แด่ครับ ตัวนี้วิธีไอเอสครับไอเอสสุรินทร์ครับเจหนึ่งมาอยู่วะเจหนึ่ง นี่คือคือเดือนด้านหลังเวทีครับ ศิลปินแดนเซอร์ แดนเซอร์ก็มาเฮิร์ตไปเลยแหละครับ กำลังแต่งตัวครับหาหม่อง อยู่หม่องเศร้าชีวิต ครับ ด้านหลังเวทีนี่พระเอกหมอลำครับ โอ้หลาย โอ้ตู่รวดของหมอลำเพิ่นครับ เอาเข้าไปเบิ้งเครื่องปั่นครับเครื่องปั่น เครื่องปั่นไฟ โอ้ ป๋าที่เช็ดเองเนี่ย
ของลูกครับของ
โอ้ของลูกนี่ครับมองมองขั้วครับผู้เบื้องหลังครับ นี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ โอ้ยอาหารแซ่บๆของวงนี่ผมกินไปวงไหนก็บ่แซ่บคือวงปฐมเลยครับผมอีนี่ครับผม เฮ็ดจังกันครับบ่แรกนี่ครับ
ต้มยำไก่
โอ้ต้มยำไก่ นี่ครับ ทอดไข่พร้อมอู้ แน่นอนครับอาหารแซ่บๆเลยครับ
ค่ะปกติคะแนนกันมาถึงแต่เศร้าก็ได้แค่สามคาบ
แม่นครับเนี่ยพ่อจะมาหอดบ่ครับ
คณะอื่นบ่มีเด้อสาม
แม่นอยู่ครับ
จ้า ทุกแค่นี้สามคาบ
แม่นบ่ครับ
ได้สามคาบเลย
ผมถ่ากินอยู่ด้วยครับเด้อเอาไปกินหนวดก่อนแซ่บแซ่บครับ ครับกินน้ำกันครับผมนี่ครับทีมงานผู้เบื้องหลังครับพ่อครัวแม่ครัวครับ
ไม่ได้มีแต่หมูล้วน
มีแต่หมูล้วนๆ <laughs> ผักก็บ่เห็นบ่ครับเนาะมีแต่เนื้อล้วนๆครับเมื่อไก่ครับคุณ โอ้ <laughs> มาดู แม่มาครับโอ้โห โอ้สุดยอดดีครับนี่ครับก็คือ กับอาหารวงปฐมครับสุดยอดหลาย นี่เขาเบิ่งเครื่องปั่นไฟครับ โซเฟอร์เครื่องปั่นไฟไปเลยเนาะนี่ครับเครื่องปั่นไฟของผมครับ โลกนี้ยังมีผู้ผู้ชายแบบไอ้สวัสดีครับผม เครื่องปั่นไฟกันต่อสายเรียบร้อยครับสายเมียน เรียบร้อย นี่เป็นมาส่งน้ำครับมาส่งน้ำ อันน้ำไม่ใช่เลยครับ โอ้ไปกดเอาบ่ครับ <laughs> นี่คือมอง เฮ็ดอาหารครับนี่น้ำของวงครับโอ้บืดกินได้ครับพ่อกันครับตำรวจแม่นครับ มื้อนี้เตรียมหอมท้องมากินกับตำรวจแม่นโดยเฉพาะนะครับครับ นี่ก้านไฟก็สิขึ้นแล้วครับไปเบิ่งด้านหน้าเวทีครับ นี่ครับโซเฟอร์รถเครื่องปั่นครับ เฮียบัตรครับผมนี่ครับ ประเภทโซเฟอร์มีเฮียบัตรเลยครับดีกว่าหมู่ โอ้แจ้งบ่ครับผม ผมก็ตื่นเจนจังไหนเบิดจังมันใจไหนจะมาตื่นจังไหน <laughs> เอาเบิ่งคนกำลังซักตู้ครับบัดนี้ครับโอ้ซักลอกแม่โอ้ย ซักก้านไฟครับนี่ครับ เพราะว่าเวทีสังเสียงเสียพอแล้วบ่แล้วเหลือแต่ขึ้นก้านไฟครับกับติดฉากครับ บัดนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับเริ่มแสดง ทุ่มหนึงเป็นต้นไปครับแต่จังไรเศร้าเสียงนะครับ นี่ทีมงานกำลังซักลอก จันน็อตกำลังซักตอนนี้ ว่า จะสิซักแนวนั้นเจ้าก็บ่ถาเจ้าก็ถาเฮียหมูแน่ <laughs> เฮียหมูก็สิซักของเขาวะ โอ้รู้ว่าเฮียหมูสบายรักมวยนี่หมูสบายเฮียหมูขึ้นก่อนมวยนี่ ฮะ โอ้เฮ้ยมือ มาเรียนอยู่มุกดาหารในเด้อครับเด้ออยากไปอยู่ครับจ้างนี่นะครับเด้ออุบลแสนซ่าหนึ่งเก้ากับเจ็ดครับเครื่องเสียงเวทีมี ไว้รองรับ หมอลำซิ่งหมอลำเรื่องต่อกรหมอลำ หลายๆหมอลำครับเรียนอยู่ไสครับตอนนี้เรียนอยู่อำนาจเจริญครับงานกาชาดครับ นี่ครับเบิ้งหันมีครับ ไอ้ไอ้จากข้างนอกมาแล้วบ่ล่ะ บอกแล้วเด้อมาเอาส่วงกันนี่นี่ <laughs> นี่ครับอาจารย์อุ่นครับ อาจารย์อุ่น สวัสดีครับถามหัวหน้า ว่าไงนะครับเบื้องนี้มีไล่สดบ่ครับไม่ได้มีไล่สดบ่อาจารย์อุ่นครับ โอ้ ครับนี่สรุปบ่ครับสรุปอยู่บ่ ขอถามหัวหน้าวงนะครับวันนี้มีอะไรออกคือขืนไม่ดีครับสามสอง มื้อนี้อาจารย์อุ่นเห็นสาวเนาะ
บ่ครับ
เห็นสาวเสียกันนะอยากฟังสาวม้วนอาจารย์อุ่นนี่ครับ
อย่าลืมรหัสไฟไฟเด้อ
ใช่ครับ
รหัสไฟไฟ
ครับผม เอ็มมอยเตอร์วะ
เด็กมีอันเด็กน้อยนักดนตรีเขาเฮ็ดเป็นอยู่ครับ
โอ้อันต้นนั้นต้นนั้นใส่เอ็กซ์สองใส่มอยเตอร์เลยครับ
แล้วเขา
อย่างนั้นพี่เอจังวิ่งจังผสมสัวกัน ครับ
ไอ้เดี๋ยวให้นักดนตรีเขาย่องเอา
ครับผม
แต่ว่าเฮ็ดอัน เริ่มต้นในเขา
ครับผม
ตอนนั้นเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นเอาลง
ครับผมเดี๋ยวผมไปหาวงหมาเลยครับเด้อมามาครับผม อาจารย์รถผมตะหักบ่ครับนี่ครับรถผมครับตะหักบ่ครับ นี่ก็หมาผมเองครับโอ้ เอาลูกเมียมานำครับได้มีหมามานำ เอ้าโอ้ได้ไปเยี่ยหมูนี่ตัวก็ไปซักตู้ซักหลอก
ซักซักแล้วซักซักซัก
โอ้ซักแล้วบ่เปิดเปิดเปิดพี่ครับเปิดเปิดพี่อาจารย์ เปิดเครื่องเซเว่นนะเพราะว่ามันดอกลำโพงใหม่ว่ามันจะเป็นเป็นนะ มันพอจะผ่านไปงานเดียวก็ต้องเปิดเตเว่นเรื่อย อย่ามันคำ นะครับเนาะเอาเงินวินหน่อยนะครับเนาะ ต่อต่อต่อเปิดเปิดเปิดเลย เปิดเปิดสตาร์ทเครื่องเลยเฮ้ย ครับลุงแหลมก็มา มาสตาร์ทเครื่องไอ้ ถามมึงต่อแล้วว่าสตาร์ทเครื่องเลย เดี๋ยวล่องเครื่องครับเดี๋ยวเพิ่งไปหนีเดี๋ยวเพิ่งไปใส่นะครับเด้อฟังเสียงครับ เวทีอลังการบอกอาจารย์อาจารย์ เติมแต่งใหม่
ว่าผมบอกว่า นั่นแหละเห็นเห็นแน่ของกันเจกันเลยก็เลยเอาเอาสิล่ะ
ครับ ทีมงานกำลังขึ้นข้านไฟเรียบร้อยครับแต่กินเป็นข้านอลูมิเนียมเลยอาจารย์ ใส่ไปใส่มาเป็นเหล็กเสย ประเทศจีนตัวเองมาโอ้ยสั่งอลูมิเนียมมามันส่งมาให้ใส่ ใส่ได้ปีหนึ่งเป็นเหล็กเสย นี่ครับเมื่อแรงอย่าลืมให้กำลังใจครับ ฮะ ก็ไม่ใช่แล้วมันบริตัวอย่างนี้มีอยู่นี่ เสียบสายเล่นเสียบเดียวก็จวบเป็นมาเสียบกระดังนะครับเพราะว่า ผมเอาตัวนั้นคุ้มเป็นเกณฑ์ทั้งหมดทุกอย่างเพียงแต่ตัวนี้คุ้มแต่พี่เอพ่อนะครับ โอเคอยู่อาจารย์เนี่ยแบบนี้ผมความคิดผมว่า เมื่ออาจารย์ด่วนมาให้เครื่องเสียงมาปรับเสียงให้เนี่ย
โอ้ชอบมาแล้วเราบ่มาจัง
โอ้อาจารย์ด่วนบ่มายังก็อาจารย์กวนสั่งกันบ่อาจารย์ด่วน อาจารย์ด่วนนุ่มมิกเสียงดีเลยอยากให้เรามามิกผมเนี่ยจักเสือเนี่ย
โตมาส่วนงานงานงานสตูดิโอมัน
งานเอาหลายหลายเนาะ คนดังเนี่ยอาจารย์ด่วน
โอ้มือเพิ่นมีไหลของรัตนสินนี่ล่ะ
โอ้มันนี่ว่า
ครับ
ครับเดี๋ยวจะได้จะได้จะได้สดในเบื้องนี้นะครับเด้อ ตอนล่องเสียงครับให้ไปสตาร์ทเครื่องปั่นก่อนตอนนี้เอามือถือไปสตาร์ทแบตก่อนครับเจอกันคลิปใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่ YouTube สายัณซาวด์ Channel และก็ช่อง YouTube ผมเองครับสายัณ ทองสวัสดิ์ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายจวด